สมัยก่อนผู้หญิงต้องอวบใช่ไหมจะนับว่าเป็นผู้หญิงสวย
ผมคนนึงครับชอบบ๊ะบ๊ะอุ้มอุ้ม
ใช่ไหมใช่ไหมคะแต่จะบอกให้นะผู้หญิงในลักษณะผอมเนี่ยนะเขามีไว้ควงมากกว่า ตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นแน่นอนทุกคนต้องหวือหวาในเรื่องของความรักแล้วก็เหตุผลมาทีหลังโอ้ยเอาความต้องการก่อน
อ่า ความรู้สึกก่อน อ่า
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดปิ๊งกันชอบกันสิ่งแรกที่เขาจะพูดมารู้แล้วว่าจะพูดอะไรแล้วจะพาไปไหน
อย่างนั้นเลยนะ
อ่ะ ขึ้นเตียงทำอะไร
อืม
ท่าก็คงไม่วิลิศมาหลาไปกว่าใคร แล้วก็รูปลักษณ์ก็คงเหมือนกันหมดเพียงแต่ใหญ่เล็กว่ากันไป
ครับ อ่า
จากที่อารมณ์มันเคยกำหนดตัวเราเราก็เลยไปกำหนดอารมณ์
โอ้
ตอนนี้พอมันกำหนดมากๆมันก็เลยมีความรู้สึกว่าตายด้าน จะตายด้านไหมฮะ
ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรักครับและวันนี้มุมมองแห่งรักของเราก็ได้มีโอกาสต้อนรับคนดังแห่งวงการบันเทิงอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งไม่ดังแต่ในเฉพาะวงการละครเท่านั้นยังดังในแวดวงแฟชั่นอีกด้วย
ค่ะแล้วก็ในวงการละครก็ถือว่าเป็นท่านหนึ่งที่เพิ่มสีสันให้กับละครของเราในช่วงนี้ทีเดียวนะคะถ้าใครติดตามนะคะแล้วก็ในวงการแฟชั่นก็เพิ่มสีสันให้ด้วยนะคะรวมไปจนถึงเรื่องของสีสันบนใบหน้าของคุณผู้หญิงทั้งหลายกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ บนใบหน้าและร่างกายนะฮะเพนนะครับเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดจากพี่ม้านะครับคุณอรนภากฤษฎีสวัสดีครับพี่ม้าครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<coughs> สำลักเลยค่ะพอบอกว่าบนร่างกายแล้วยันสำลักเลยค่ะ <coughs> กำลังจะพูดบอกว่าใช่เพราะคุณฮาร์ทเคยเห็น
ครับผมก็เคยเป็น
นะแบบค่ะงานหนึ่งนะคะ
พิธีกร ครับพี่ม้าเข้ามาในวงการนี้เริ่มต้นได้ยังไงครับพี่ม้าครับ
ค่ะ
ต้องเริ่มจากเป็นช่างแต่งหน้าก่อน
อ๋อเป็นช่างแต่งหน้าก่อน
ค่ะเป็นช่างแต่งหน้าก่อนซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะคะจะมีช่างแต่งหน้าอิสระเนี่ย
นะครับ
ไม่มีเลยต้องบอกว่าไม่มีแล้วมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ
อืม
ในช่วงที่เป็นการพัฒนาความล้ำยุคนะคะในวงการของโฆษณาและแฟชั่นพอแต่งไปเนี่ยนะคะเราเป็นคนที่คงมีแววในเรื่องของแฟชั่นมั้งคะนางแบบมั้งคะ
อ่าครับ
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่า พระเจ้ากำหนด มาให้เราจะต้องได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนางแบบ
ชีวิตถูกลิขิตมาอย่างนี้
ค่ะ
อยู่มาเนี่ยนางแบบคนหนึ่งก็ไม่ได้มา ดีไซเนอร์ก็เลยบอกว่าเนี่ยเธอเดินเลยก็แล้วกัน ก็เลยลุกขึ้นแต่งหน้าตัวเองแล้วก็มีช่างมาช่วยทำผมให้แล้วก็เดินเลยงานนั้น แล้วก็ตั้งแต่งานนั้นมาจนกระทั่งจนถึงแบบหลายปีนี้เลยค่ะที่ทำมาตลอด เป็นนางแบบพอเป็นนางแบบเสร็จเนี่ยมันก็พอมีชื่อเสียงมันก็เหมือนเป็นลูกโซ่
อืม
ละครเวทีสมัยก่อนเขาก็ กำลังเฟื่องฟู
ครับ
ต้องหลายก่อนต้องนานเป็น10 ปีนะคะต้องพูดอย่างนี้
สมัยมนเทียนเธียเตอร์เนี่ยนะมนเทียนทองเนี่ยนะ
มนเทียนทองมนเทียนทองอันนั้นนะคะก็เขาก็เลยมาชวนให้มาแสดงละครเวที
อืม
ก็แสดงตั้งแต่เรื่องแรกก็ไปหลายๆเรื่องตอนนั้นก็เดินเป็นนางแบบด้วยเป็นละครเวทีด้วยไงนะคะจนกระทั่งโทรทัศน์เนี่ย ก็มาชวน ก็เลยไปเล่น
อืม
สมัยก่อนก็นานแล้วเหมือนกัน
ครับ
มันก็เลยเนี่ยมันเป็นลูกโซ่ผูกพันกันไปเรื่อยๆ
ทีนี้มันมีอิทธิพลอันหนึ่งของนางแบบที่มาส่งผลต่อเด็กๆวัยรุ่นนะคะคืออาการเอวกิ่วเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่าเด็กสาวๆเดี๋ยวนี้เขาตัวเล็กเล็กมากนะคะถ้าเราไปอยู่ในมหาวิทยาลัยจะเห็นเล็กบางแล้วก็เล็กมากการเอวกิ่วกันไปหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ก็จะอดอาหาร
คุณม้าคิดว่ายังไงคะเรื่องของเด็กวัยรุ่นกับการอดอาหารตัวเองเพื่อจะ
มันมีอิทธิพลมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ารูปแบบของการเป็นนางแบบเนี่ยมันทำให้จะต้องเป็นในลักษณะนี้ดังนั้นคนที่อยากจะสวยก็เลยจะต้องเป็นตามมาตรฐานที่เขาตั้งเอาไว้
อืม
ก็จะบอกว่าเป็นคนสวยซึ่งผิดกับสมัยก่อนผู้หญิงต้องอวบใช่ไหมจะนับว่าเป็นผู้หญิงสวย
ผมคนนึงครับชอบบ้าบ้าอึมอึม
ใช่ไหมใช่ไหมคะแต่จะบอกให้นะผู้หญิงในลักษณะผอมเนี่ยนะเขามีไว้ควงมากกว่า
อ่า
เอาไว้ออกงานมากกว่าแต่ถ้าว่าจะเป็นแม่พันธุ์เนี่ย
ไว้โชว์
ก็คงไม่ค่อยเท่าไหร่ดังนั้นนางแบบจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักเพราะว่าคนที่อยู่ในแวดวงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นพวกที่ต้องมีความเพ้อฝัน มีความจินตนาการ มีการสร้างสรรค์ต่างจากคนข้างบ้าน
ต่างจากที่ทั่วๆไป
ใช่
จะอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย
ใช่เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีการที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของความงามในเรื่องของแฟชั่นในเรื่องของอะไรเขาจะไม่มี
เออใช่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 
ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีการเป็นผู้นำและให้พวกเราเนี่ยลุกขึ้นมาตามทำไมคุณถึงได้ใส่เสื้อสีลายอย่างนี้เข้ากับกระโปรงสีนี้
เออ
เป็นเพราะคุณตามสิ่งที่มี pattern อยู่ใช่ไหมเป็นรูปแบบอยู่ใช่ไหม
อ่าเป็นแบบอยู่นะ
ทำไมคุณถึงใส่สูทดำเรื่องและข้างในจึงเป็นชมพูอ่อนเพราะคุณตามรูปแบบที่เขาวางไว้และใครเป็นผู้วางพวกที่เพ้อฝันพวกที่มีความคิดจินตนาการสร้างสรรค์พวกนี้เนี่ยจะมีอารมณ์ถ้าไม่อ่อนไหว
อืม
ก็จะไม่มีความคิดอย่างนั้นเด็ดขาดดังนั้นเนี่ยมันจะถูกหล่อหลอมโดยบางครั้งเนี่ยไม่มีความเป็นจริง
อืม อืม
พอนานเข้าทุกวันเนี่ยมันก็จะต้องสร้างสรรค์จินตนาการไปเรื่อยๆแต่ความเป็นจริงมันก็ไม่ค่อยจะได้สัมผัส ถูกไหมคะดังนั้นเวลามันเจออะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแบบว่าเช่นมีความรักก็จะมีจินตนาการว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นตามที่โสภาคสุวรรณเขียนไว้ตามที่อะไรต่ออะไรนึกออกไหมคะเขียนนั่นเอาไว้เป็นต้นแต่นี่พอเวลามันความเป็นจริงหรือที่เรียกว่าสัจธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาปั๊บ
อืม อืม ครับ
ก็จะรับไม่ได้ก็จะเจ็บปวดมากกว่าคนที่อยู่ข้างบ้าน
อืม คราวนี้พูดถึงความรักแล้วความรักของพี่ม้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้ความรักของดิฉันเหรอคะก็จะเหมือนบุคคลทั่วๆไปเหมือนคุณฮาร์ทเหมือนคุณอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เหมือนบุคคลทั่วๆไปนะคะแล้วก็หวือหวาไหม เมื่อก่อนต้องบอกว่าหวือหวา ตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นแน่นอนทุกคนต้องหวือหวาในเรื่องของความรักแล้วก็ไม่ค่อยมีสติสัมปชัญญะกับเรื่องความรักเท่าไหร่เป็นธรรมดาของวัยรุ่น
อ่า เหตุผลมาทีหลัง
เหตุผลมาทีหลังโอ้ยเอาความต้องการก่อน
ความรู้สึกก่อน อ่า อ่าอ่า
ความต้องการมาก่อนนะจ๊ะเหตุผลไว้ก่อนไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเหตุผลคืออะไรนะคะแล้วก็แบบว่าจะ
อ่า
หัวหกก้นขวิดไปกับมันน่ะ
อืม
โดยที่แบบว่าบางทีก็เจ็บปวดบางทีก็สุขสุขสุขดิบดิบงงงแต่ทำไหม
ทำ
พลาดเอาอีกไหม
เอาอีก
เอาเป็นธรรมดาจนกระทั่ง ซ้ำซ้อนกันไปอย่างนี้เรื่อยๆเป็นคนที่อยู่ในแวดวงนี้มานานนะคะแล้วก็จะเริ่มมองว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่แท้จริง
ครับ
ทุกเรื่องนะคะไม่ได้หมายถึงเรื่องของความรักเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของ ต่างๆแล้วแต่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องเริ่มแยกแยะ หาความเป็นจริงให้กับชีวิตตัวเองก็เริ่มศึกษาอ่านหนังสือธรรมะ
อืม โอ้
อ่านปรัชญา
ครับ
นะคะอ่านก็มีคนส่งมาให้อ่าน
ครับ
คนในวงการบางคนเนี่ยนะคะที่มอง รุ่นพี่เราบ้างเนี่ยนะคะที่มองอย่างนี้ก่อนเราเนี่ย
ที่ผ่านมาแล้วมาก่อนเรา
ผ่านไปแล้วเขาก็บอก จงอ่านเพื่อจะได้ไม่เจ็บปวด นะคะแล้วก็ปฏิบัติด้วย
อืม อืม
แล้วก็พยายามนั่นแล้วก็ไอ้ความที่เราหัวหกก้นขวิดกันมา
ครับ
จนกระทั่งเรารู้ว่ามันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
เจอกี่คนกี่คนมันก็ไอ้รอบเดิม
อืม
นะคะมันก็ แพทเทิร์นเดิมรูปแบบเดิมอย่างเช่นไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดปิ๊งกันชอบกันสิ่งแรกที่เขาจะพูดมารู้แล้วว่าจะพูดอะไรแล้วจะพาไปไหน
อย่างนั้นเลยนะ
ขึ้นเตียงทำอะไร
อืม
ท่าก็คงไม่วิลิศมาหราไปกว่าใคร แล้วก็รูปลักษณ์ก็คงเหมือนกันหมดเพียงแต่ใหญ่เล็กว่ากันไป
ครับ อ่าครับ
พูดได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
นะคะเป็นต้นแค่นั้น
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยแบบว่าก็พยายามแบบว่าไม่ให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเจ็บปวดซ้ำซ้อน
อืม
นึกออกไหมคะก็เลยใช้ลักษณะที่เอาความเป็นจริงเอาเรื่องของความ สัจธรรมเนี่ยเข้ามาค่อยๆปฏิบัติแล้วก็ปลดตัวเองให้มันเบาลงเบาลงนานนะฮะ
อืม
กว่าจะสำเร็จผลนะ
ครับ
หลายปีแล้วก็บางทีก็พ่ายแพ้เขาเหมือนกัน
อืม
พ่ายแพ้เขาคืออารมณ์ไงฮะพ่ายแพ้เขาเหมือนกันแบบก็ไม่ได้ไม่เป็นไรลองพยายามใหม่ก็
เข้าใจ
คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากเจ็บปวดซ้ำซ้อนนะคะ
ครับ
มากไปกว่าตรงนี้ก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยๆปฏิบัติให้จนได้แล้วมาได้นะคะแต่เมื่อตอนนี้คุณฮาร์ทมาถามมาว่าตอนนี้ความรักของมาเป็นยังไงมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามีสติมากขึ้น
อืม
พอมันมีสติมากขึ้นมันก็เลย
อืม
ป้องกันตัวเองมากเกินไปด้วย
อืม
อย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็รู้แล้วว่าแบบแผนมันเป็นยังไงอ่ะ
อ่า เริ่มต้นจบยังไง
จบยังไงอ่ะเริ่มยังไงจบยังไงรู้แล้วก็เลยบอกว่าอย่าเลยดีกว่า
ครับ
นึกออกไหมคะ
ก็เลย
อย่าเลยดีกว่าจากที่อารมณ์มันเคยกำหนดตัวเราเราก็เลยไปกำหนดอารมณ์ตอนนี้พอมันกำหนดมากๆมันก็เลยมีความรู้สึกว่าตายด้าน
โอ้โห
จะตายด้านไหมฮะไม่รู้คุณหมอยังอยู่ไหมฮะจะลองถามซะหน่อยเพราะว่า
อืม <laughs>
ยังไม่เคยพบจิตแพทย์เลยนะคะ
ครับ
อยากจะไปถามว่าเรารู้ถ่องแท้มากไปหรือเปล่ามันเลยเป็นการกีดกั้นขอบ หรือว่ากำแพงสร้างขึ้นมาหรืออาจจะเป็นเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยรู้ว่าแบบแผนมันเป็นยังไงก็เลยแบบว่าอย่าเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าปิดประตูตัวเองนะคะ
ฟังดูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตตอนนี้ไม่ได้อึดอัดอะไรกับความรู้สึกอันนั้นเลยใช่ไหมคะ
และขอบอกว่ามีมากกว่าเมื่อก่อนอีกด้วยซ้ำเพราะว่ามาคิดว่านะในสิ่งหนึ่งซึ่งสังคมปัจจุบันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือความไขว่คว้าหาความรักของมนุษย์เพศเนี่ยนะคะทั้งสองเพศเนี่ยมันผิดเพี้ยนมาเยอะ
อ๋อ
อืม
มันถึงได้เกิดการแตกหักเยอะด้วย
อืม
นึกออกไหมคะด้วยความที่ไม่ครองสติกันให้ดีๆมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันพังง่ายมากสิ่งหนึ่งเนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าเป็นคนสมัยใหม่เป็นคนรับได้หมดทุกอย่าง
อืม
นะคะเธอมาแนวไหนแนวพิสดารล้านแปดเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า เอาอยากทำทำเลย ทำไปเลยดิฉันมีหลานสาวนะ
ครับ
ดิฉันบอกว่าเธอคิดว่าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ถูกเอาอย่างนี้นะเธอทำไปเลยแต่ขอบอกนิดนึงก่อนนะ
ว่า
ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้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 นะเพราะเคยโดนมากับตัวเองอยากทำไหม
โอ้โห ผลลัพธ์จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ถ้าอยากทำก็ลองดูแล้วเวลาเจ็บปวดแล้วอย่ามาร้องนะจะตีซ้ำ
อืม
นึกออกไหมคะทำไปเลยแล้วคือบังคับยากเด็กยุคนี้ดังนั้นฉันก็เลยแบบยุส่งเอ๊ะจะผิดไหมเนี่ย ก็คือหมายถึงว่าก็เนี่ยก็บอกไปแล้วมันก็ยังหนีกันแอบกันไปทำนะตอนนี้บอกไปแล้วก็ยังทำก็เอาโอเคแต่อย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะอยากจะทำอะไรเนี่ย สิ่งที่ผู้ใหญ่เขาบอกเนี่ยควรจะนำไปไตร่ตรองให้ดี อย่างมากด้วยนะ
อืม
ผิดมาเยอะแล้ว ก็ไม่ฟังเสียงไม่ฟังเสียงพอไปโอ้โหไม่ได้อะเหมือนอย่างที่เขาบอกเลยดังนั้นเนี่ยนะคะเวลาผู้ใหญ่บอกทำอะไรก็แล้วแต่นะคะน้องๆอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีมีสติอย่างดีแล้วก็น้องเนี่ยนะคะการเจ็บปวดแทนที่จะเจ็บปวดแบบ100เต็มเนี่ยก็อาจจะเจ็บปวดแค่
อื
20และ
อืม
ม
มนุษย์เนี่ยดิฉันขอบอกอย่างหนึ่งนะ ต้องเจ็บ ไม่เจ็บไม่ได้อ่ะ
ไม่เจ็บไม่แกร่งนะ
ดังนั้นต้องสัมผัส
อืม
ฉันว่าควรจะสัมผัส
ครับ
สัมผัสให้มันรู้ว่าเจ็บแต่อย่าเจ็บแล้วซ้ำซ้อนมากๆนะคะมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยนะเบื่อตัวเอง
อืม อืม นะ
นะ
รู้สึกชื่นชมนะครับรู้สึกว่าพี่ม้ามีความสุขเหลือเกินแล้วก็เข้าถึงสัจธรรม
ได้ค้นพบสัจธรรมในการใช้ชีวิตที่ดูมีความสุขในปัจจุบันตอนนี้นะคะ
เออ นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ม้าเป็นอย่างสูงเลยครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณอรนภากฤษฎีนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ